สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูแอปพลิเคชัน Smartlands นะคะ ว่าแอปพลิเคชัน Smartlands เนี่ยมันช่วยในการตัดสินใจในซื้อที่ดินของเราได้อย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเลยก็โหลดแอปพลิเคชันนี้เข้ามาในมือถือก่อนนะคะ ก็คลิกเข้ามาเนาะจากนั้นเราก็มาคลิกที่ Landsmap ค่ะ อยู่บนมุมขวาแบบนี้นะคะ คลิกเข้ามาก็ ตรงนี้ก็คลิกอนุญาตให้ เลือกตำแหน่งของเรานะคะ แล้วก็ด้านล่างจุดสามจุดข้างล่างเนี่ยค่ะ เราก็คลิกเข้ามานะคะ พอเราคลิกปุ๊บเนี่ยค่ะ เราก็จะมาเจอเมนูขึ้นมานะคะ จุดตรงนี้ค่ะก็จะเป็นจุดในการที่เราจะเลือกค่ะว่าเราจะเลือกทำแบบไหนนะคะ จากนั้นก็มาเลือกที่ค้นหาตำแหน่งปัจจุบันนะคะ กรณีนี้คือเราไม่มีเลขโฉนดเนาะเราก็ไปยืนอยู่หน้าแปลง พอเราคลิกปุ๊บเนี่ยระบบมันก็จะขึ้นมาตรง ข้อมูลของที่ดินที่อยู่หน้าแปลงเราค่ะ ก็จะเห็นเป็นเส้นสีแดงแบบนี้เลยค่ะ ตัวเส้นสีแดงตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นขอบเขตหรือเป็นรูปแปลงที่ดินที่อยู่บริเวณนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใกล้หรือไกลเราสามารถ zoom in zoom out ได้เลยค่ะ สามารถย่อหรือสามารถขยายดูได้เลยว่าบริเวณข้างเคียงรูปแปลงเป็นอย่างไร สามารถคลิกเข้าไปดูได้ด้วยค่ะว่าขนาดของแปลงเนี่ยมีเนื้อที่ที่เท่าไหร่สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะคะ แต่ว่าในหนึ่งวันก็อาจจะจำกัดอยู่ประมาณ ยี่สิบ ข้อมูลประมาณนี้ค่ะ แต่เราสามารถดูได้ค่ะ เพราะว่าข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลสาธารณะนะคะ เราเข้าได้ทุกคนสามารถโหลดแอปได้เลยค่ะ แต่สิ่งสำคัญที่เราจะมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ค่ะ ไม่ใช่แค่ว่าให้เราเข้าไปในแอปพลิเคชันอย่างเดียวนะคะ สิ่งที่มันจะได้มากกว่าในการเข้ามาในนี้ก็คืออะไรคะหนึ่งคือแน่นอนล่ะค่ะตำแหน่งที่ดินสองคือรูปแปลงที่ดินแต่มากไปกว่านั้นคือ เราสามารถเห็นได้ว่าบริเวณรอบข้างของเรา รูปแปลงที่ดินรูปแผนที่ที่ดินเป็นอย่างไร มีแปลงไหนที่ยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างมีแปลงไหนที่เป็นที่รกร้างว่างเปล่ามีแปลงไหน ที่เป็นขนาดใหญ่มีทิศทางไปทางไหนมีถนนผ่านหน้าแปลงเป็นอย่างไรเราต้องวิเคราะห์แบบนั้นค่ะถ้าสมมุติเราจะลงทุนที่ดินนะคะการดูบริเวณรอบข้างจะช่วยให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นการดูผังจาก แอปพลิเคชันอันนี้ค่ะก็จะทำให้เรามั่นใจแล้วก็สามารถคาดการณ์อนาคตของบริเวณที่ดินที่เราซื้อหรือบริเวณที่ดินที่เราสนใจอะค่ะได้จากการดูผังตรงนี้นะคะผังตรงนี้มันช่วยอะไรเราได้บ้างมาดูกันค่ะ สิ่งแรกเลยที่เราจะเห็นเลยก็คือ รูปแปลงที่ดินนะคะว่ารูปแปลงอะค่ะปัจจุบันนะคะมันมีความหนาแน่นมากน้อยแค่ไหน มันมีถนนหน้าแปลงมันผ่านไปด้านไหนบ้างถนนหน้าแปลงมันเป็นซอยตันหรือเป็นถนนที่สามารถเชื่อมไปยังแหล่งสำคัญอะไรบ้างในบริเวณข้างเคียงนะคะนี่คือสิ่งสำคัญ เพราะอะไรถึงบอกว่าสำคัญเพราะการที่เรามีถนนหน้าแปลงการที่มีถนนที่สามารถเชื่อมไปยังสถานที่ต่างๆนั่นหมายความว่า ที่ดินของเรามีโอกาสที่จะมีผู้คนเข้าถึงได้มากขึ้น มีโอกาสที่ที่ดินของเรา และก็ในบริเวณข้างเคียงค่ะ สามารถมีสิ่งปลูกสร้างเพิ่มขึ้นได้อีกมากมายจากการที่ถนนเข้าไปถึงบริเวณเหล่านั้น นี่คือทำให้การพิจารณาการเลือกที่ดินจากผังในแอปพลิเคชัน Landsmap อะค่ะจึงสำคัญ เราไม่ได้ดูแค่พิกัดอย่างเดียวนะคะ เรายังดูรอบข้าง ในระยะ ห้าร้อย เมตร ในระยะ หนึ่ง กิโลเมตร ในระยะ หรือแม้กระทั่งในระยะ สิบ กิโลเมตรของพื้นที่ของเราอะค่ะ สามารถบอกเราได้ว่าบริเวณข้างเคียงอะค่ะ มันมีแนวโน้มที่สิ่งปลูกสร้างหรือบ้านพักอาศัยมันจะไปไปในทิศทางไหน เห็นไหมคะเส้นสีแดงต่างๆ อันนั้นคือ แปลงย่อยหรือว่ารูปแผนที่ต่างๆ แปลงที่ดินที่ติดกับเรา ส่วนที่เป็นแปลงใหญ่ๆแบบนี้ที่เห็นอยู่อะค่ะ นั่นหมายความว่าเป็นที่ที่สามารถพัฒนาต่อได้อีก เป็นที่ที่สามารถอาจจะมีโครงการคอนโดมิเนียม อาจจะมีโครงการทำโกดังสินค้า อาจจะมีโอกาสโอกาสทำโรงแรมขนาดใหญ่อย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะถ้าเกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้นมา มันก็จะเป็นหนึ่งปัจจัยในการที่ส่งผลให้ที่ดินของเราที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกับสถานที่เหล่านั้นนะคะ มีมูลค่าที่สูงขึ้น นี่คือวิธีการวิเคราะห์อีกแบบหนึ่งนะคะ ในการดูจากผังที่ดินในแอปพลิเคชัน Landsmap ดังนั้นค่ะ หากเรายังไม่สามารถที่จะไปดูที่ดินเองได้บ่อยๆ การใช้แอปพลิเคชัน Smartlands แล้วก็ Landsmap ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นหนึ่งในการตัดสินใจให้กับเราได้เป็นอย่างดีนะคะ รู้อย่างนี้แล้วอะค่ะ รีบไปโหลดแอปพลิเคชันมาได้เลยนะคะ จะเป็นตัวช่วยให้เราดูที่ดินได้ง่ายขึ้น แล้วก็พิจารณาในการเลือกที่ดินได้เร็วยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับแอปพลิเคชันนี้นะคะ